สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นี่เลยนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่นี่เลยนะคะ ภูตะลึงคาเฟ่อยากบอกเลยว่า เห็นแต่ในรีวิวแหม เห็นแต่ในต่อใน Facebook ได้อย่างที่แบบว่าเขาลงรีวิวว่ามันสวยมากที่นี่นะคะ ก็เลยมาเบิงพี่น้องขาเพราะว่าเหมือนมาเที่ยว ก็เลยมาดูก็คือสวยจริงๆ เอาดีๆ คือสวยมาก คือแบบว่า วิวมันสวยแบบรอบทิศแหม คือแบบวิวมันสวยรอบทิศจริง ๆ ก็คือแบบว่าเราจะถ่ายรูปหันไปมุมไหนมันก็คือแบบสวยสวยทุกมุม แต่ว่า เราต้องไปชิมกาแฟ ไปชิมน้ำข้างในว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือถ่ายรูปเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปชิมกาแฟดูข้างในว่ามันจะอร่อยไหมคะ แต่ว่าถามว่าวิว คะแนนเต็มร้อยให้100เพราะว่ามันสวยจริง ๆ นะ เอาดีๆ เพราะว่าเฮามาน่ะ มันบ่มีหมอกเด้ ขนาดไม่มีหมอกมันยังสวย เพราะว่า มันมีภูเขาล้อมรอบอะ ภูเขาล้อมรอบแล้วก็เฮาจะขึ้นไปถ่ายมุมใดเฮาบ่จำเป็นว่าต้องรอถ่ายมุมนี้มุมนี้มันถึงสวย รอให้เขาถ่ายเสร็จก่อนเราถึงไปถ่ายอย่างเงี้ย ไม่ต้องค่ะ ก็คือถ่ายได้ทุกมุมจริง ๆ เอาดีๆ สวยมากเดี๋ยวไปชิมดูนะคะ
เอานู่นนู่น นู่นแม่อยู่นู่น ว้าวอันนี้เป็นเค้กนะครับ น่ากินมาก โอ้ว้าว
มัทฉะ มัทฉะ ส้ม อันนี้อเมริกาโน่ส้มอ๋อน้ำผึ้ง อันนี้มัทฉะ ชิมดูก่อนเพราะว่า <laughs> ไม่กินกาแฟไงก็เลยเป็นสายที่แบบว่ากินมัทฉะเพราะว่ามัทฉะนี่มันจะแบบว่าเป็นดักจับไขมันอะไรแล้วก็กินมัทฉะ
คิดโดนแฮะ
ไม่กำลังประเมินคะแนนให้ คะแนนเต็ม10ก็คือ กินมัทฉะมันก็โอเคมันโบเฟือนมัทฉะโบเฟือนแต่ว่า คะแนนเต็ม10ให้ 8.5 เพราะว่ามันยังแบบว่าตลาดมัทฉะเขาจะบเฟือนแสบอยู่
อืม
แต่ไม่รู้ว่าอย่างอื่นจะอร่อยไหมนะ
ต้องลอง
อันนี้อร่อยไหมกาแฟอร่อยไหมคะ อ๋อกาแฟอร่อย แต่มาสาวหน่ะบเฟือนแต่ว่า ส้มจะมีรสชาติที่แบบว่าบ่เปรี้ยวบ่หวานนะคะส้มเด็ดน้ำส้มอ่ะมันจืดนิดนึงไง แต่โดยรวมก็อร่อย
รอกาแฟ
แต่วิวสวยแต่อย่างอื่นอร่อยไหมลองชิมดู ลองชิมหน่อยมันเนี่ยนะ แดงบักนาวอร่อย อร่อย
อืม
อันนี้ให้เต็ม10อันนี้ล่ะอร่อยไหม
อร่อยกาแฟไม่ใช่หรอเออ
นิดเดียว
นิดเดียว
หอม
หวานมันหอมน้ำผึ้ง หอมน้ำผึ้ง
หอมหวานกาแฟให้เต็ม10ค่ะ
ใช่
รสชาติกลมกล่อมดี อันนี้น่าจะเป็นเพราะน้ำส้มที่ใส่ อันนี้10 10วิวข้างบนก็คือสวยมากนะคะก็คือแบบว่าวันนี้หมองถ่ายรูปสูงแหวพี่น้องขาก็เลยขึ้นมาถ่ายรูปก็คือขึ้นมาแล้วก็คือแบบ วิวดีมากเอาดีๆวิวดีจริงๆสวยมาก มันเป็นภูเขาล้อมรอบหมดแหมมันก็เลยถ่ายคือแบบเราถ่ายมุมไหนมันก็สวยอะ
อุ๊ยมาเจอดารา
สวยมากจริงๆ
เจอดาราหนึ่งท่าน
คือวันนี้คนสวยก็ไม่ก็กลับมาสู่ธรรมชาติธรรมชาติสวยกว่า เดี๋ยวเราจะ วันนี้อาจจะไม่เล่นน้ำแต่ว่าอาจจะลงไปถ่ายรูปแบบสวยๆฉ่ำๆอุ้ยป่าหลายแห้งพี่น้อง ที่ล่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี FC นี่เลยนะคะวันนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะชิลแคมป์ชะอมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ห้องพักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักเรานะคะ นี่เป็นห้องพักนะคะ สะอาดสะอ้าน ก็ห้องก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าสะอาดสะอ้านดีนะคะ ก็เป็นห้องพัก ธรรมดา แต่เน้นแบบ อะไรอะสะอาดแล้วก็ดูดี แต่ว่าหน้าห้องพักก็คือจะเป็นลำธารทุกห้องนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูลำธารดูบรรยากาศว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าห้องนะคะ หน้าห้องก็จะเป็นสีเลย แล้วก็จะเป็นลำธาร ลำธารมีทุกห้องนะคะ ฮิวใจสุดๆ นี่ลำธารก็คือ หน้าห้องแต่ละห้องก็สิเป็นลำธารเบิดทุกห้อง ก็สิมีหม่องนั่งเล่นลงไปนั่งหย่อนขาหรือว่าเล่นน้ำก็ได้ น้ำใสแฮงเห็นฮอดตัวปลาพี่น้องขา เห็นตัวปลาเลยนะคะ น้ำใสมาก เนี่ยเห็นบ่เห็นตัวปลาเลย เห็นปลาบอ ปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่มีเบิด มันจะเป็นลำธารธรรมชาติอ่ะพี่น้อง มันไหลมาตามธรรมชาติหมดเลยนะ ก็คือมันไหลยาวแล้วก็ทั้งลำธารลงไปยาวๆนี่ก็จะเป็นที่พักเบิด ฝั่งตรงข้ามนี่เป็นอะไร เป็นของที่พักไหม น่าจะใช่เนาะ
ให้เราเข้าไปเดินดูกันแม่
อ๋อ ฝั่งนั้นก็เป็นอีกของที่พักหนึ่ง ฝั่งนั้นก็เป็นอีกของที่พักหนึ่งเขาสงวนลิขสิทธิ์ไงเขาติดป้ายไว้อยู่ นี่ไงเขาติดป้ายไว้อยู่ เป็นอีกที่พักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะ วันนี้อาจจะไม่เล่นน้ำแต่ว่าอาจจะลงไปถ่ายรูปแบบสวยๆฉ่ำๆอุ้ยป่าหลายแห้งพี่น้อง ที่ล่ะ น้ำใสมาก เห็นตัวปลาเยอะมาก บรรยากาศของหน้าห้องแต่ละห้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะสั่งอาหารมากินได้ เขามี เนื้อย่างมีอาหารให้เราสั่งนะคะ ชื่อแคมป์ชะอม ครั้งแรกที่มาชะอมนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ดี แต่ไม่ได้มีหมอกไม่ได้มีอะไรนะคะ เพราะว่ามันจะเข้าหน้า ร้อนหน้าหนาวแล้วเนาะ แต่วิวโอเคมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนคะ
วันนี้เราจะมา คือพระอีลึง
ชุดสวยเหรอคะ ใครซื้อให้คะ
ไม่ค่ะ
ชุดเตรียมตัวจะไปเต้นนะคะ
อันนี้โตเกียวใส่แล้ว
เกียวสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
หมดแล้ว
ไปเนี่ยเขาตาลูก
อะไรเข้าตาไม่รู้
ไป เพิ่นไปโซ่ไผ่ลูกเพิ่นมาไหนสุดสวย เพิ่นเตรียมตัวสิไปเต้นได้พี่น้อง ด้านข่อยเรียนเต้นเด้
ลงมานะลูกไหม ลงมาเหรอ
ลุง
ไหม อุ้ยสวยมากเลย
ลุง
สายเดียวอุ้ยเดียวก็รอ
ชุดอะไรบอกลุงสิชุดอะไรชุดอะไรชุดอะไร
โอ้สายเดียว
ชุดไปเต้น
โอ้ชุดเต้นเหรอลูก
ชุดจะไปเรียนเต้นดูซิเต้นดูซิ
ไม่อยากลูกบอลไม่ได้เจอ
เออ เอาไปเต้นด้วยกัน เอาเกียวก็เต้นเกียวเต้นโชว์นะ
เรา เจอที่ไหน เรา
เออคือสวยเหรอ
เอาเกียวเต้นเกียวเต้นเกียวเต้น เอาเกียวเต้นดู เกียวเต้นเกียวเต้น
เห็นไหม
เดี๋ยวหัวขวบเปื่อยไม่ว่า
เกียวว่า เกียวบอกอีกอย่างคนว่าจะไปหาอีลุงก็ไปสิก็ไปสิคนว่า
เป็นแฟนใครเป็นเบิร์นพี่ เอวลินเป็นแฟนใคร
เอา
เอวลินเป็นแฟนใครเอวลินมาจากการโตเกียวหน่อย เอาไปเลือกกล้าทำเองมาดูตัวเอง แล้วเป็น สีนี่ตัว
เอาเต้นลูกเต้น
ดูเดินเอง
เต้นดูหน่อยเอาเร็วเอาเต้น
โอ้ไม่เอาไอ้ดูหนูหน่อย
เอาเพลงอะไรคุณป้าค่ะคุณป้า
มีเรื่องคือเรื่องมันป้าว่า คุณป้าเขาชอบแกล้ง เขาชอบแกล้งหนู ไปไหน แล้วชักคือเสีย อะไรไม่รู้
พูดพูด
หนูเก็บไปฝันแล้วก็เลยมาฟ้องป้าดูอันนี้ของใคร อันนี้ของใคร
เดี๋ยวอย่ากัดกันลูกเดี๋ยวจะตก
แม่น้องกันนะเอากันน้องอยู่ไหนอ่ะพี่กระดูกค่ะน้องอยู่ไหนน้องอยู่ตรงนู้น
ไปเลี้ยงน้อง
น้องอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเลี้ยงน้องเหรอครับ
เลี้ยงน้อง
น้องชื่อว่าอะไรครับ
น้อง
น้องอะไร น้องชื่อว่าอะไร
หัวใจ
น้องหัวใจ พี่ตาน้องชื่ออะไรคะ
สโนไวท์ค่ะ
สโนไวท์
สโนไวท์
น้องเกียวชื่อหัวใจเหรอ ใช่ไหม
สโนไวท์
สโนไวท์เหรอลูก
เขาเป็นฝาแฝดกันไม่ใช่
เหรอ
ฝาแฝดนี่ใส่หมวก
จุบน้องจุบน้องจุบน้อง
อ่ะ
พี่ตาจุบน้อง
มา เอาให้มันเอาเดี๋ยวพี่ขอ มา ให้เขาจูบกันก่อนนะ เอาไว้เปลี่ยนชุดจะดีนะคะ
พรุ่งนี้วันอะไรคะ
มันดู
วันหยุด ตื่นสายได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะเกียวมาพรุ่งนี้วันอะไรครับ
ไปสอง
พรุ่งนี้ วันเสาร์ พรุ่งนี้ตื่นสายได้ไหมครับ พรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียนไหม ไปไหมไม่ได้ไปครับวันหยุด เสาร์อาทิตย์วันหยุดครับไม่ได้ไปโรงเรียน คุณครูเกียว เอา
เดี๋ยว
พี่ตาจะไปเต้นวันไหนคะ
สีคลิป
หนูจะเป็นเดินแบบด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> นั่งแบบ
เล่นแบบ เล่นแบบ เล่นแบบ
เดินแบบยังไงครับไปเดินสิ
แล้วหนูเล่นแบบให้ดู
ไหนเดินแบบให้ดูสิ
หนูเล่นแบบให้ดู
เอาเดิน
หนูเดินแบบให้ดู
เดินเดินมา
หนูเดินแบบให้ดู
เดี๋ยวเดินแบบ
สองสามตามมาเลยเป็นอยู่ไหน
ไม่รู้ครับ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ครับ
พี่ก็ไม่รู้